บทสวดอธิษฐานความเพียร ทวินนาหัง ภิกขเว ธัมมานัง อุปัญญาสิง ภิกษุทั้งหลาย เรายังรู้สึกได้อยู่ ซึ่งธรรมสองอย่างคือ ยาจะอสันตุถทิตา กุสเลสุธัมเมสุ ความไม่รู้จักอิ่มจักพอในกุศลธรรมทั้งหลาย ยาจะอัปปทิวานิตา ปทานัสมิง ความเป็นผู้ไม่ถอยกลับในการตั้งความเพียร อัปปทิวานังสุทาหัง ภิกขเวปทหามิ เราย่อมตั้งไว้ซึ่งความเพียรอันไม่ถอยกลับว่า กามังตะโจนะหาลุจะอัตถิจะอวสิสตุ สลีเล อุปสุสตุ มังสโลหิตัง หนังเอ็นกระดูกจักเหลืออยู่ เนื้อและเลือดในสรีระจักเหือดแห้งไปก็ตามที ยันตังปุริสัทธาเมนะ ปุริสวิริเยนะ ปุริสปะรักกะเมนะ ปัตตัพพัง ประโยชน์ใดอันบุคคลจะพึงลุได้ด้วยกำลัง ด้วยความเพียร ด้วยความบากบั่นของบุรุษ นะตังอัปปาปุนิตวา วิริยัสสะสันฐานัง ภวิสสตีติ หากยังไม่บรรลุถึงประโยชน์นั้นแล้ว จักหยุดความเพียรนนั้นเสียเป็นไม่มี ดังนี้ ตัสสะไมหัง ภิกขเว อัปปมาทาธิคตา โพธิอัปปมาทาธิคโต อนุตตโรโยคะเขโม ภิกษุทั้งหลาย การตรัสรู้เป็นสิ่งที่เราถึงทับแล้วด้วยความไม่ประมาท อนุตตโยคะเขมธรรม ก็เป็นสิ่งที่เราถึงทับแล้วด้วยความไม่ประมาท ตุเมหะเจปิภิกขเว อัปปทิวานังปะทะเหยยาถะ ภิกษุทั้งหลาย ถ้าแม้พวกเธอพึงตั้งไว้ซึ่งความเพียรอันไม่ถอยกลับว่า กามังตะโจ นะหาลุจะอัตถิจะอวสิสตุสรีเล อุปสุสตุ มังสโลหิตัง หนังเอ็นกระดูกจะเหลืออยู่ เนื้อและเลือดในสรีระจักเหือดแห้งไปก็ตามที ยันตังปุริสัทธาเมนะ ปุริสวิริเยนะ ปุริสปะละกะเมนะ ปัตตพัง ประโยชน์อันบุคคลจะพึงรู้ได้ด้วยกำลัง ด้วยความเพียร ด้วยความบากบั่นของบุรุษ นะตังอัปปาปุนิตวาวิริยัสสะสันทานัง ภวิสสตีติ หากยังไม่บรรลุถึงประโยชน์นั้นแล้ว จักหยุดความเพียรเสียเป็นไม่มี ดังนี้แล้วไซร้ ตุเมหปิ ภิกขเว นะจิรัสเสวะ ยัสสัทธายะ กุลปุตตา สัมมะเทวะ อะคารัตมา อนะคาริยัง ปัพพชันติ ตถะนุตรัง พรัมมจริยปริยาสานัง ทิฏเถวะธัมเมสยังอภิญญา สัจฉิกตวา อุปสัมปัชชะ วิหริสสัทธะ ภิกษุทั้งหลาย พวกเธอก็จักกระทำให้แจ้ง ด้วยปัญญาอันยิ่งเอง ซึ่งที่สุดแห่งพรหมจรรย์ อันไม่มีอะไรอื่นยิ่งกว่า อันเป็นประโยชน์ที่ต้องการของกุลบุตร ผู้ออกบวชจากเรือน เป็นผู้ไม่มีเรือนโดยชอบ ได้ต่อกาลไม่นาน ในทิฏฐธรรม เข้าถึงแล้วแลอยู่เป็นแน่นอน